สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเพจ PS ออโต้ Car วันนี้นะครับ ผมจะพามาชมรถเข้าใหม่ และโปรโมชั่นประจำเดือนธันวาคมนี้นะครับ ก่อนจะสิ้นปีนะครับ เดี๋ยวเราจัดโปรโมชั่นแรงๆ หนักๆ ให้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปชมรถภายในเต็นท์ก่อนนะครับ มีให้เลือกมากมายนะครับ กว่า สี่สิบ คันนะครับ นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับอีโก้คาร์นะครับ เรามีให้เลือกทั้ง ห้า ประตูแฮชแบ็กนะครับ แล้วก็ซีดานนะครับ เรามีให้เลือกมากมายนะครับ อ่ะ เรามาฟังโปรโมชั่นเลยแล้วกันนะครับ โปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ ลูกค้าได้รับเงินส่วนลดทันทีนะครับ สองหมื่น บาทนะครับ ทุกคันทุกรุ่นนะครับ สองหมื่น บาท หรือนะครับ หรือลูกค้าจะเลือกขับฟรี สาม เดือนนะครับ ขับฟรีของเรานะครับ อ่าจะเป็นโปรโมชั่นแบบทางเต็นท์นะครับ ช่วยจ่ายให้สามงวดแรกเลยครับ ลูกค้าไปใช้เลยสามงวด งวดที่สี่ค่อยจ่าย และในตลอดอายุการสัญญานะครับ ปกติเนี่ย สมมุติว่าถ้าเราจัดสัญญาเนี่ยที่หกสิบงวดนะครับ ลูกค้าชำระจริงแค่ห้าสิบเจ็ดงวดนะครับ ทางเต็นท์ช่วยออกสามงวดเลย ได้ขับฟรีและออกค่างวดให้ด้วยนะครับ นี่ครับ สนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับ ทักเป็นพิเศษได้นะครับ เครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถใช้เงินเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ ขอบคุณครับ